สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็น ผมอาจารย์ DaengGuitar ก็กำลังจะมาทำการ จำลองเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องผัสสะการกระทบแล้วรู้ คือผมจะพูดให้ท่านฟัง ว่าพระเจ้าท่านสอนเรื่องรู้หรือความไม่คิดนั่นเอง รู้เฉยๆนะครับผมไม่ใช่อยากรู้อยากเห็นอยากมีอยากเป็นพวกเราเข้าใจด้วย ท่านสอนเรื่องรู้ นะฮะรู้ รู้เฉยๆ นะ รู้อันนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไร นะดังนั้นอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้ท่านเกิดความเข้าใจ ก็เลยอาศัยบรรยากาศที่ ปราสาทเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตรงนี้ก็เป็นสถานที่จำลอง เอ่อยกตัวอย่างให้เกิดความเข้าใจพวกท่านลูกศิษย์ที่มานั่งฟังตรงนี้ว่า รู้ในที่นี้ ไม่ใช่รู้เรื่องราวอะไรเลย รู้เฉยๆ เวลาเราปฏิบัติธรรมกันเนี่ย เราลืมนึกไปว่าเราไปท่องจำว่า นะ ยก ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายเหยียบหนอขวาเหยียบหนอ ถอยหลังหนอเลยแล้วก็ว่าไป นี่คุณไปคิดมันไปหมดเรียบร้อยแล้วคุณเข้าใจไหมครับ ขณะที่คุณคิดนั้นมันมีเรื่องรู้เกิดขึ้นรู้นี่เป็นธรรมชาติอันหนึ่ง นะรู้อันนี้ไม่เกี่ยวกับความคิดรู้อันนี้คือธรรมชาติอันหนึ่งรู้อันนี้คิดเอาไม่ได้ เป็นรู้เพียวๆบริสุทธิ์ นะใช้คำว่ารู้เฉยๆแต่คนเราชอบใช้ความคิดเพราะมันไปจำอะไรมาหมดไว้เรียบร้อยแล้วว่าอยากจะอยู่กับรูปยืน ก็ก็ไปท่องจำว่ารูปยืน นะจะบอกเรายืนเป็นตัวตนคนสัตว์ยืนก็ไม่ได้ บอกรูปเดินก็เดินอย่างนี้บอกเป็นรูปเดินก็ท่องจำว่านี่คือรูปเดิน รูปเดินหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอ นี่รูปเดิน รูปยืน หรือจะบอกเป็นรูปนั่งรูปอะไรก็ตามตามแต่นั่นความคิดมันไม่ครอบงำไปหมดแล้ว ที่จริงเราไม่ได้ถูกความคิดครอบงำนะครับเป็นเพียงว่าเราไม่เข้าใจธรรมะมันพูดให้เข้าใจ การที่ผมเองเนี่ยนะจบจิตหมดสงสัยแล้วเนี่ยก็ยากแล้วแต่การผมยืมภาษา นะแล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อพูดให้ ผู้ชมผู้ฟังได้รู้ตามผมเนี่ยมันยากกว่าเพราะว่า มันมีสมมติมารออยู่แล้วตั้งแต่เราเกิดมาดังนั้นสมมติเนี่ยมันจึงเหมือนเป็นทั้งเป็นดาบสองคมเลย มันมีทั้งคุณและโทษ ในส่วนที่เป็นคุณก็คือยืมภาษาสมมติมาพูดเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ว่ารู้คืออะไร ในขณะที่เราเดินผมบอกเราเดินนะ เราเดินมา เหยียบเนี่ยปุ๊บ เหยี รู้เหมือนฝ่าเท้าตรงนี้กระทบกับพื้นจึงๆไม่ไหวคล้ายๆอย่างนั้นนี่รู้อย่างนี้มันสั้นมากพระเจ้าท่านสอนรู้สั้นๆแค่นี้เองแต่ขณะเดียวกันก็มีความคิดเกิดขึ้นว่าเอ๊ะเหยียบไปจะเป็นไงบ้างตัวเอียงบ้าง ห้ามความคิดไม่ได้ ดังนั้นทุกครั้งที่เหยียบลงไปอย่างนี้ก็คือรู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้เสร็จแล้วคนก็จะถามอีกรู้ว่าได้อะไรเห็นไหมคุณคว้าความคิดมาเล่นทันที ท่านผู้เจริญครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องรู้นะครับหรือความไม่คิด พวกเราเข้าใจไหมแต่พวกเราฟังฟังไปไม่ว่าคนในไลน์หรือคนใน YouTube รู้สึกอาจารย์แดงก็จะเกิดความสงสัยอาจจะไปถามผม ถามว่ารู้อย่างนี้เราได้อะไร คำว่ารู้อย่างนี้เราได้อะไรมันเป็นสมมติบัญญัติปรุงแต่งมันไม่เคยมีความหมายแบบที่เราพูดออกมาหรือเราเข้าใจกัน ไอ้ตรงนี้ยากกว่า มันจะเหมือนท่านจะบ้าไปเลยเข้าใจกันไม่ได้ผมจึงบอกท่านว่า ชีวิตเนี้ย นะเราอยู่กับรู้อยู่แล้ว ที่เห็นชัดๆก็คือ ลมหายใจครับผมที่บอกว่าตถาคต นะ มีลมหายใจเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ ลมหายใจนี่คิดเอาไม่ได้นะครับผมคำว่าลมหายใจไม่ได้แปลว่าเป็นอานาปานสติ หรือท่องพุทโธ นะกำหนดตามลมเข้าลมออกหายใจยาวเข้าก็รู้ ออกยาวก็รู้สั้นก็รู้ยาวก็รู้ไม่ใช่นะครับผมนี่ความคิดมันพาไป เพราะเราหายใจตั้งแต่เราเป็นทารกอยู่ในท้องแม่อยู่แล้วแต่เราไม่รู้ นะฮะเข้าใจไหม รู้อันนี้คือรู้เฉยๆ มันสั้นมากแล้วมันง่ายจนเหลือเชื่อดังนั้น ความเข้าใจไอ้ตรงเรื่องลมหายใจอ่ะรู้สั้นๆคือตรงเนี้ย รู้ว่ามีลมหายใจอยู่เนี่ยจบแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนท่านไม่เข้าใจท่านยังไม่ตระหนักรู้ไม่เข้าใจตรงนี้ผมจึงยืมภาษามาบอกมาบอกพวกท่านว่าผู้เจ้าท่านสอนเรื่องรู้ธรรมชาติอย่างนี้ คือที่รู้สึกว่ายังไม่ตาย จบแล้ว แต่คำว่ายังไม่ตายก็เปรียบเหมือนจิตก็เป็นความคิดปรุงแต่งอาศัยเป็นสะพานเชื่อมโยงไปสู่ สภาพรู้ที่ท่านมีอยู่เองก็คือชีวิตหรือจิตที่เงียบ หรืออันก็คือลมหายใจลมหายใจไปคิดเอาไม่ได้ มันหายใจปกติอยู่แล้วแต่เราไปนั่งท่องมันหายใจเข้าก็รู้ออกก็รู้หายใจเข้าตามลมเข้าไปภาวนาคำว่าพุทธ หายใจออกภาวนาคำว่าโธพุทโธ มันก็เลยไปกันใหญ่มันเลยเหมือนว่าเลยรู้ไปแล้วเลยกลายเป็นความคิด เราจึงชอบเล่นกับความคิด ทุกวันนี้หากท่านเข้าใจผมผมจะบอกท่านว่าผู้เจ้าท่านสอนเรื่องความไม่คิดนะครับผม ไม่ใช่ความคิดฮะ คำว่าความไม่คิดที่ผมแต่งขึ้นเองนะครับผม ความไม่คิดก็คือรู้รู้เหมือนอย่างนี้หรือตบหน้าอย่างนี้ หายใจอย่างนี้ บอกให้คุณเข้าใจธรรมะมีแค่นี้ ตรงนี้แหละครับสั้นๆมากๆเลยเหมือนลมหายใจครับผม มันพ้นไปจากสมมติบัญญัติตัวตนคนสัตว์ทุกเรื่องเลย เข้าใจไหมมันง่ายจะเหลือเชื่อแต่คนจะสงสัยอีกก็กลับไปเล่นกับความคิด งัดเอาความคิดที่ทรงจำเกี่ยวกับเรื่องบ้าบอคอแตกอะไร จำมาหมดแล้วก็มาสอนให้ปฏิบัติกันฝึกสติ รู้ไหมครับว่าความคิดบ้าๆบอเพราะความอยากมีอยากเป็นมันพาให้เราไปฝึกสติ เพราะมันคิดว่าหากมีสติขึ้นมาแล้วเนี่ยสติคงจะเป็นนำไปสู่ปัญญาเพื่อดับทุกข์ดับกิเลสปล่อยวางอะไรได้บางอย่าง นะฮะนี่ทุกวันนี้สำนักปฏิบัติธรรมจะสอนให้ฝึกสติด้วยอุบายมากมายอาจจะฝึกสติด้วยท่าเดินอย่างนี้ สมมตินี้ แล้วก็เดินกันเป็นบ้าเป็นหลังเดินไปเดินมาคุณลงไปดูนะครับ สำนักที่สอนฝึกสติ คนฝึกเนี่ยเดินกันสี่สิบห้าสิบคนเป็นร้อยคนก็เดินไปเดินมาเหมือนทหารสวนสนามเงี้ย เดิน เดินไปเดินมาถอยหลังก็มีครับ เดินอย่างนี้ก็มี แล้วก็เดินหน้าอย่างนี้ก็มี ดูเหมือนมันเพ้อเจ้อนั่นความคิดมันสั่งให้คุณเดินเข้าใจไหมครับ ความคิดมันบอกให้เดิน ไล่คนที่มันเดินมันก็คิดว่าเดินเดินไปแล้วมันต้องได้สติขึ้นมา แล้วมันก็จะเอาสติเนี่ยไปสนองความอยากให้มันสำเร็จประโยชน์ในการมีปัญญา ดับความโกรธดับความกลุ้มใจดับความทุกข์หรือละกิเลสหรือปล่อยวาง นี่มันบ้าไปแล้วนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องแบบอย่างนี้นะครับผมดังนั้นผมบอกท่านว่าไอ้เรื่องรู้เนี่ย เดินเหยียบนี่ก็คือรู้อย่างนี้ เหยียบแล้วก็รู้อย่างนี้ แต่ก็ไม่ได้ห้ามความคิดแต่นี่มันไปท่องแล้วนะฮะเวลามันเดินมา เริ่มต้น ซ้ายย่างหนอเหยียบซ้ายเหยียบก็รู้ขวาเหยียบก็รู้เดินไปคิดไปว่า เอาซ้ายเหยียบหนอเหยียบก็รู้ขวาเหยียบก็รู้ซ้ายเหยียบก็รู้ แต่ที่รู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่คิด เข้าใจไหมไอ้เรื่องที่รู้กระทบจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่คิด แต่ไปเข้าใจเองว่าสิ่งที่ตัวทำอย่างเนี้ย นะสิ่งที่ตัวเองเหมือนกำลังทำอย่างเนี้ย จะต้องสำทับมันพูดกำกับมันว่าซ้ายเหยียบหนอขวาเหยียบหนอซ้ายเหยียบหนอขวาเหยียบหนอพอเข้าใจไหมเธอ นี่มันเหมือนกับบ้าบ้าบอๆเห็นแล้วยังอ่ะ สิ่งที่รู้ไม่ใช่สิ่งที่คิดแต่ก็เราไม่ได้ห้ามความคิด ผู้เจ้าท่านมาสอนเรื่องความรู้สึกสั้นๆนิดเดียวเอง คิดมันก็สั้นมากรู้สึกมันก็สั้นมากแต่เป็นเพราะเราไม่เข้าใจธรรมะท่านผู้เจริญครับ มันต้องเอาความเข้าใจเป็นหลักไว้ก่อนนะครับผม พอเข้าใจแล้วมันจะหมดความลังเลกังวลสงสัยเกี่ยวกับปัญหาถามตอบว่าอยากมีบุญมีสติมีปัญญามีศีลมีสมาธิอยากฝึกสติฝึกหาเหวอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น ธรรมะมันต้องทำให้เกิดความเข้าใจ อย่างที่ผมบอกท่านว่าเรื่องลมหายใจเห็นไหมหายใจเข้าออกปกติทุกวันอยู่แล้ว ทุกครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าโกรธคนนู้นรักคนนี้ เกลียดคนนั้นหรือกลุ้มใจ คุณลองเฮือก หรือไม่ ตบหน้าทีหนึ่ง ทำงี้หน่อย หายใจเข้าเป่าลม สิ่งเหล่านี้ ไม่มีความคิดครับผม มันเป็นธรรมชาติรู้ธรรมชาติไปสู่การบรรลุธรรมสิ่งเหล่านี้ความคิดมันไม่มีแต่ความคิดมันจะเข้าบอกว่าอย่างนี้เรียกว่าปรบมือ อย่างนี้เรียกว่าตบหน้าก็ห้ามกันไม่ได้คุณจะบอกว่าเราตบหน้ามันเจ็บเจ็บเจ็บ เราตบมือเราเอามือตบปากแล้วตบหน้ามันเจ็บเจ็บเจ็บตบมือมันดังดังดัง พูดให้ตายหาไงความคิดมันก็ทำอะไรรู้ไม่ได้ เพราะเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ รู้ก็คือรู้ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ไม่มีอะไรสอนแล้วครับผม เลยยกตัวอย่างให้ท่านฟังเกิดความเข้าใจไงอ่ะ ธรรมะเป็นเรื่องรู้อย่างนี้นะครับ จะบอกว่าตบมือกระทบกันมีเสียงดังก็ไม่ได้ห้ามแต่คนไปยึดอีกว่า เสียงดัง นะฟังแต่เสียงอย่างเดียวอย่าอย่าไหลไปสู่สมมติอีกอ้าวก็คิดจะเป็นเสียงคิดว่าสมมติมีอยู่ว่าอย่าไหลไปสู่เป็นเสียงหมูหมากาไก่เสียงคนสัตว์ก็ไม่ได้ ผมบอกท่านว่า บางทีเวลาที่ท่านรู้สึกเหมือนกับว่า โกรธคนเกลียดคนรักคนมีความสุขความทุกข์ คุณลองทำงี้ หายใจหรือไม่ก็ทำงี้กระทืบพื้นทีหนึ่ง แค่นั้นเองมีความรู้สึกเกิดขึ้นอยากทำงี้ ธรรมะมันสั้นๆแบบนี้แต่คนมันไม่ยอมความคิดมันเข้าไปครอบงำบอกว่า เอออาจารย์แดงสอนแบบนี้ช่วยดับความโกรธได้ไหมเห็นไหมงัดเอาความคิดมาเล่นเอออาจารย์แดงสอนแบบนี้นะ เราจะปล่อยวางได้ไหมจะละกิเลสได้ไหมนี่ไปคิดเอาเองเนี่ยมันยากตรงนี้เพราะเวลาคุณไปคิดแบบนี้ คุณไม่ได้มาคิดต่อหน้าผมไม่ได้บอกผม ธรรมะแบบนี้ผมมีหน้าที่พูดให้คุณฟังคุณจะมาตั้งปัญหาตั้งโจทย์ถามไม่ได้ว่ารู้แล้วได้อะไร คุณต้องเข้าใจมันให้ได้ก่อน แล้วคุณลองทดสอบดูตบ นะเอามือตบแก้มดูเหมือนกับว่ารู้สึกเจ็บๆแต่นั่น มิได้มีตัวตนคนสัตว์ไปตบหน้า หรือเจ็บแต่ประการใดก็คือรู้งั้น อีกอันหนึ่งอย่างนี้รู้ที่กาย เวลาคุณกินส้มตำหรือแกงส้มกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณใส่ปากปุ๊บรู้เลย แต่จากรู้แล้วปุ๊บปรุงแต่งทันทีว่าชอบไม่ชอบอร่อยอยากเติมน้ำกะปิน้ำปลาเติมน้ำตาลเติมมะนาว พอเข้าใจไหมมันโคตรง่ายจะเหลือเชื่อธรรมะมันคือตรงนั้นครับผมธรรมะมันอยู่ตรงที่รู้ครับผม รู้แบบไม่ได้มีอะไรต่อท้ายยิ้มคำว่ารู้มาใช้คำเดียวก็เหมือนผิดไปแล้วนี่แหละครับผมต้องเอาภาษามาอธิบายภาษา นะดังนั้นการกินกระทบเนี่ยมันเข้าใจง่าย เรื่องการมองเห็นการได้ยินเนี่ยนะฮะ เออเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากหน่อยมีโอกาสจะยกตัวอย่างให้ฟังในตอนต่อไปสำหรับวันนี้แค่ยกตัวอย่างให้เกิดความเข้าใจว่า รู้วันแรกเนี่ยเหยียบเนี้ย ก็คือเหมือนเท้ากระทบพื้นแค่นี้เอง รู้แบบนี้ นะไม่ได้มีความคิดก็คือรู้สึกเหมือนจริงๆไหวๆเจ็บๆหนักๆแต่จากนั้นมันคิดอะไรอีกเรื่องหนึ่งหรือรู้อย่างนี้ตบมือตบปาก อย่างนี้ หรือรู้ที่ลมหายใจคำว่ารู้ลมหายใจไม่ใช่ไปนั่งกำหนดอานาปานสติหรือไปท่องพุทโธ ไม่ใช่นะครับผมไปทางนั้นไม่ได้ นะฮะ พูดให้เข้าใจเฉยๆธรรมะจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจต้องนำมาก่อนนะครับความเข้าใจที่ถูกต้องถึงที่สุดก็ไปสู่การบรรลุธรรม แต่เสร็จแล้วผมเชื่อว่าคุณเข้าใจอย่างนี้ยังไม่ได้หรอก คุณไปจำตำราเอาไว้หมดแล้วว่าจะต้องเจริญศีลสมาธิปัญญา นะแล้วต้องปล่อยวางต้องละกิเลสดับโกรธดับทุกข์นี่แหละที่ความโง่ไปเล่นกับความคิดหากคุณเข้าใจที่ผมบอกว่าพระเจ้าสอนเรื่องความไม่คิด ท่านสอนเรื่องความไม่คิดท่านสอนเรื่องความไม่คิดก็คือรู้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ แต่คุณกำลังเล่นกับความคิดคุณไม่ได้ถามผมแต่คุณไปถามคนอื่นไปคิดถามต่อไปเองคุณจึงไม่มีทางเข้าใจมันได้ เพราะสิ่งรู้ที่คุณเกิดรู้มันอยู่ในความคิดที่คุณกำลังบ้าคลั่งกับความคิดนั่นแหละ ทุกครั้งที่คุณเล่นกับความคิดหรือไม่เล่นกับความคิดชีวิตนี้มันมีแต่รู้เกิดขึ้น ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เอาละครับผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังเยอะแล้วพูดให้ฟังแบบนี้อย่าจำไปสอนต่อนี่เป็นการยืมภาษามาพูดต้องฟังให้เกิดความเข้าใจ เข้าใจแล้วก็แล้วกันต้องไม่ยอมรับต้องไม่ปฏิเสธต้องไม่สรุปและห้ามจำไปสอนต่อ เพราะว่า นี่เป็นการตั้งโจทย์ขึ้นมาเอาภาษาไปอธิบายภาษามันเหมือนดาบสองคมธรรมะมันจึงเหมือนจุดก้านไม้ขีดนะมันจะเผาตัวมัน นะภาษาสมมติเนี่ยการนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยมันนำไปสู่รู้ผมยังบอกว่าห้ามดับโกรธ ห้ามห้ามดับโกรธห้ามละกิเลสเพราะกิเลสเป็นเหตุให้เกิดรู้ เอาไว้มีโอกาสแล้วจะมาอธิบายให้ฟังกันในช่วงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับที่กรุณาติดตามรับชมตัวอย่างนี้จนจบหากมีตัวอย่างอะไรก็จะนำเสนอต่อไปนะครับผมผมวันนี้ครับผม ขอบคุณนะครับ